เอ่อมีอยู่สามสิหนึ่งคือรื้อเปลี่ยน
อืม
สองคือถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสมากให้เขาแต่งเอาแต่มันก็จะเห็นว่ามันบิ่น
อ๋อเดี๋ยวตัวนี้เลื้อยดีกว่าครับ
ก็แต่งเอา สามก็คือ อ่า
อืม อ่า
แต่นี้บิ่นเยอะ
อ่าบินเยอะ
ถ้าถ้าบิ่นน้อยเนี่ยเขาอาจจะตัดตัดขอบออกอะไรเงี้ยเจียเจียขอบออกตัด
อืม
ตัวนี้ไม่น่าแล้วแหละที่มัน
วิ่งรอบแต่นี้น่าจะ
อ่าเดี๋ยวตัวนี้
จริงๆอาจจะเปลี่ยนอาจจะง่ายกว่า
ครับเปลี่ยนง่ายกว่าครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย
อ่าแล้วนี่คือ
แล้วก็เป็นงานงานสีภายนอกครับภายนอกเป็นงานสีทั้งหมดนะครับงานสี
งั้นสี่
สีภายนอกงานพื้นก็เหมือนกันเพราะพื้นนี้ก็ on ground
ครับออนก ราวครับอืม
on ground เหมือนกัน
เอ๊ะแล้วอย่างประตูเนี่ยครับถ้าผมจ้างคนมาทำแบบว่าเป็นแนวโค้งให้มันยื่นออกไปมากขึ้นได้ไหม แต่ประตูเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้โครงการยังไม่อนุมัติเหมือนที่ผมคุยกับคุณคุณออฟไว้เมื่อกี้ก็คืออย่างที่บอกคือตอนนี้โครงการยังเป็นเพิ่งเริ่มสร้างครับส่วนใหญ่คือทั้งสีตัวบ้านห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยนเฉด
เออเออ เออ มาเปลี่ยนก็เออ
ประตูห้ามทำรั้วห้ามรื้อเพราะว่าโครงการเขายังยังขายอยู่ยังเป็นพูดตรงก็เป็นหน้าเป็นตาของทีมทีมโครงการอยู่
มันเลย อ่าครับ อยู่ในรับประกัน ครับ
อ๋อยังไม่ไปดัดแปลงเขาพูด
ใช่เขายัง
อ่า
ง่าย
ไม่แนะนำเขายังไม่หน้าบ้าน
ลูกค้าจะดัดยังไงครับ
ก็แค่อะไรนะ
จะทำเป็นคางหมูเพราะลูกค้ารถยาวลูกค้ารถมันปิดไม่หมด ลูกค้าก็จะให้มันปิดเป็นคางหมูช่างนึกออกใช่ไหมปิดเป็นคางหมูตอนนี้ยังไม่ได้
โอ๊ตไม่ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ครับคือถ้าปิดกลางหมูกลายเป็นว่า
มันจะลดออกไปส่วนสำคัญ
ลูกค้าไปไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนกลางยังไงไม่ได้ครับถ้าอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้
ทีนี้อย่างที่บอกคือถ้าจะเป็นอย่างนั้นน่ะก็คือ
ต้องโอนนิติแล้ว
ต้องต้องรอใช่รอนิติ
จะครับ
โครงการขายหมดแล้ว
เออเออ
นิติเปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าแล้วก็นิติคือถูกลง
อ่าเออ เออใช่ใช่
เบาลงอะไรอย่างเงี้ยคือนิติอาจจะปล่อยปล่อยแล้วอันนี้อาจจะทำได้ก็คือปล่อยตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ถ้าช่วงนี้ได้ถ้าโครงการบริหารไม่ได้
แต่ว่าถึง พอถึงถึงช่วงนั้นก็อาจจะรถอาจจะจอดหน้าประตูหน้าบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม